กูสอนมึงว่ายังไงวะทำไมกูถึงสอนเท่าไหร่มึงก็ไม่จำ ไหนตอบกูดิวะ มันเป็นอะไรอ่ะความจำสั้นแต่รักฉันยาวเหรอหรือยังไง กูไม่เข้าใจอ่ะ กูสอนว่าให้ตัดที่ไหน ไหนตอบกูดิกูสอนว่าให้ตัดที่ไหนสายปฏิจจสมุปบาทกูสอนมาตลอดเวลาว่าให้ตัดตรงไหนทำไมมึงจะไปตัดที่อื่นตลอดเวลา อ่ะตอบกูสิกูให้ตัดตรงไหน มึงเนี่ยเรื่องเยอะที่สุดเลยในกลุ่มเนี่ยกูจะบอกให้ ถามอะไรสารพัดจะถามแต่กูสอนไปหมดแล้วก็ยังจะไปตัดที่อื่น กูบอกแหกปากพูดไม่รู้จะพูดยังไงก็ยังไปตัดที่อื่นอยู่นั่นน่ะผมไม่เข้าใจว่าจะไปตัดหาได้ไหนที่อื่น ทำไมมึงชอบฝืนวะกูไม่เข้าใจกูสอนอย่างหนึ่งมึงแถไปอย่างหนึ่งเพื่อ ตัดที่ภาษาใช่เหรอ กูเคยสอนเหรอว่าให้ตัดที่ภาษา ฮะ กูไม่ตัดที่ไหน สายปฏิจจสมุปบาทให้ตัดตรงไหนตอบกูสิ กูสอนแหกปากพูดผมไม่ได้จะพูดยังไง สายปฏิจจสมุปบาทตัดข้อไหน พ่อมีความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอะไร กูสอนตลอดให้ตัดที่ตัณหาคือความอยาก เพราะมีความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปทาน มึงต้องตัดเครื่องร้อยลัดสัตว์ที่ผูกติดอยู่กับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพิ่มด้วยการตัดที่ตัณหาคือความอยาก มึงจะไปตัดภาษาอีกแล้วมึงตัดได้เหรอ แต่แม่กับน้ากูอ่ะกูอยากให้ตัดหางปล่อยวัด แต่แม่กับน้ากูตัดไม่ได้ ตัดกูไม่ได้นะไม่ใช่กูตัดไม่ได้นะ มึงบอกกูเหรอ คือกูจะไปต้องรู้ไหม ไม่อ่ะกูว่าคิดว่ากูคงไม่จำเป็นต้องรู้ ตาไปกระทบไงครับอาจารย์ มึงว่าตามึงบอดอ่ะ ตัณหามึงจะเกิดไหม อ่ะตอบกูหน่อยถ้ามึงไม่มีลูกกระตาไปกระทบ มึงคิดว่าตัณหามึงยังเกิดได้ไหม มึงแน่ใจนะมึงจะเถียงกับกู มั่นใจไหม เอากูจะรอดูมึงจะตอบยังไงมึงแน่ใจนะว่ามึงจะเถียงกับกู ชัวร์ไหม กูว่ามึงเนี่ยหลายรอบแล้วนะ กูให้โอกาสมึงมาหลายรอบมาก กูด่ามึงไปรอบที่แล้วยาวเหยียด ไม่ได้นำพา ไม่คิดจะจดจะจำ ครั้งนี้ครั้งที่แล้วมึงก็เถียงกูอย่างเงี้ย ครั้งนี้เอาอีกเถียงอีกแล้ว กูคิดว่าจะเป็นครั้งเดียวแสดงว่าเป็นที่สันดานมึงล้วนๆ ไม่ใช่เป็นที่มึงไม่รู้แต่เป็นที่สันดานมึงชอบเถียง สอนไม่ฟัง กูต้องการเถียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้ากูไม่สนใจมึงขึ้นมาก็อย่ามาหาว่ากูใจร้ายใจดำเพราะสันดานมึงมันไม่ฟังเถียงชนะอย่างเดียว กูด่ามึงไม่รู้กี่ครั้งว่าให้ไปปฏิบัติ มึงก็ไม่คิดจะปฏิบัตินั่งถามอยู่นั่นไม่เลิก ตามแต่ใจมึงแล้วกันนะ อยากทำอะไรก็ทำ สันดานแก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ อยากให้อาจารย์ใจร่มๆกว่านี้ค่ะไม่ต้องมาฟังกูจ้ะแล้วก็ไม่ต้องสารแหนว่าให้กูใจร่มใจเย็นใจเบา ไม่ต้องสารแหนจ้ะกูจะเป็นของกูอย่างนี้ มึงไม่ต้องมาสารแหนยุ่งกับกู ก่อนปฏิบัติก็ต้องปริยัติก่อนครับเบียร์ ทำไมมึงยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในกลุ่มกูได้วะ ไอคนเนี้ยไอคนชื่อชัยทีมงานก้าวพยัคฆ์เนี่ย ทำไมมึงยังลอยหน้าลอยตาหน้าด้านหน้าทนอยู่ในกลุ่มกูได้วะ มานั่งว่ากูด่ากูค่อนแขวะกูได้ทุกวัน ทำไมมึงถึงได้อดทนอดกลั้นต่อความหน้าด้านหน้าทนของตัวเองได้มากขนาดนี้กูไม่เข้าใจ ตามค่อนแขวะกูได้ทุกวันแปลกใจมากเลยอะทำไมมึงถึงทำได้ทุกวันเลยวะ ไม่เบื่อเหรอ แล้วมึงเกลียดกูไม่พอใจกูแต่มานั่งเฝ้าดูกูว่ากูเนี่ยจะพูดไม่ถูกใจมึงตอนไหนแล้วมึงก็รอจังหวะจะด่ากู มึงไม่เหนื่อยเหรอวะมึงไม่แปลกใจตัวเองมั้งเหรอว่าเอ้ยทำไมกูไม่ชอบมันแต่ทำไมกูอดทนอดกลั้นในการนั่งดูมันอยู่ได้ตั้งนานวะ มึงไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอกูถามแค่เนี้ย บางทีก็แปลกใจนะ กูแปลกใจคนประเภทหนึ่งทำไมได้หน้าหนาหน้าด้านหน้าทนอะไรได้มากขนาดนี้ อดทนฟังมากเลยนะแต่รอจังหวะจะซ้ำกูตลอดเวลาดอกไหนไม่ถูกใจซ้ำกูทันที แล้วลอยหน้าลอยตามมาทุกวันนะมึง กูเนี่ยนั่งดูมันรอจังหวะว่ามันเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาตอนไหน แล้วโผล่ขึ้นมาจริงๆทุกวันแต่กูก็ไม่พูด เนี่ยจนวันนี้มา ทุกวัน ก็ไม่ไปนะ กูแปลกใจมันมากเลยว่าทำไมมันยังอยู่ แล้ววันนั้นมันกูด่ามันมันก็โกรธกู หูยพูดแรงไปไหมครับโกรธกู เกินไปไหมที่ด่าผมทำไมด่าผมแรงจังเลยผมโกรธแล้วนะ โกรธกู โกรธกูเฉยเลย ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันด่ากูก่อนสารแหน่เรื่องกูก่อนพอเวลากูด่าให้ว่ารับไม่ได้ชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตาย มันเป็นหมอดู คนที่กูพูดถึงอยู่เนี่ยมันเป็นหมอดู หนูมีสติทุกวัน มีสติทั้งวัน และทำทั้งสมถะวิปัสสนาตามที่อาจารย์สอนทุกอย่าง เลิกตอแหลให้ได้ก่อน แล้วกูจะสอนมึงถ้าเลิกตอแหลไม่ได้กูไม่สอน แค่มึงพูดแค่นี้ยังไม่มีความจริงใจจะตอบกูด้วยซ้ำยังนั่งตอโหลดตอแหลอยู่เลย ไปเลิกตอแหลให้ได้ก่อนแล้วกูจะสอนมึง ถ้าเลิกตอแหลไม่ได้ไม่ต้องมาฟังไม่ต้องมาพูดกับกูเสียเวลา สมมุติสงฆ์กับสงฆ์ต่างกันยังไงสมมุติก็คือสมมุติว่าเป็นสงฆ์แต่ยังไม่มีความเป็นสงฆ์จริงๆคือยังไม่ได้เป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์ ยังไม่ได้ภูมิธรรม รู้ได้ไงรู้เรื่องอะไร พระพุทธเจ้าหัวเราะไหมไม่หัวเราะนะ หนูรักษาศีลห้าค่ะตอแหลไม่ได้มึงตอแหลจ้ะ เนี่ยมึงกำลังตอแหลอยู่ เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร มึงบอกว่ามึงมีสติทั้งวันเนี่ยตอแหล กลับไปทวนคำ ตอบตัวเองที่ตอบกูเมื่อกี้เนี่ย มึงยังยืนยันไหมว่ามึงใช้คำว่ามีสติทั้งวันอ่ะตอบกูหน่อย ยังยืนยันคำนี้ไหมว่ามึงมีสติทั้งวัน ตอบกูหน่อยยืนยันให้กูหน่อยว่ามึงใช้คำนี้และยังยืนยันว่าจะใช้คำนี้